ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผม Gugag Myide นะครับ คือวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ก็มาอยู่กับ map Blox Fruits กันนะครับผมนะ เออ วันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์นะครับผมนะ เป็นสคริปต์ auto farm นะครับผมนะ แล้วก็มีดูดผลปีศาจด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ สคริปต์เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิป ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ก็ไปดูกันได้นะ แล้วก็ตัว ตัวรันนะครับผมนะ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ให้นะครับ นี่นะครับ ก็รอนะครับ นี่สคริปต์ก็เด้งขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เป็นอย่างนี้เลยนะ แป๊บนะครับ นี่ นี่นะครับผมนะ ด้านซ้ายนี่มันก็จะมีพวกบอกนะครับผมนะ ถ้าใครอยากจะ auto farm ก็คลิกอันแรกเลยนะครับผมเนาะ แล้วก็เราเลื่อนลงมานะครับผมนะ นี่เครดิตนะครับผมนะ นี่ตามนี้เลยนะครับ Thunder Z นะครับ นี่ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมานะครับผมนะ นี่นะ เลื่อนลงมาเลยนะครับ อันนี้ฮาคิขอเปิดหน่อยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เลื่อนลงมานะ นี่ครับผม Select Whip Weapon นะครับ นี่นะ ตรงนี้นะ ก็เปิดไปเลยนะครับ ก็ให้เราเลือกนะครับผมนะว่าจะเอาอะไรนะ ผมเอาเป็น Combat นะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับผมนี่ Auto Farm Level นะครับ ก็คลิกไปเลยนะครับ เราคลิก X ออกนะครับผมนะนี่ มันก็จะไปให้เราเลยนะครับ อาจจะกระตุกบ้างนะครับผมนะ เดี๋ยวขอปิดอันนี้ก่อนแป๊บนึงนะครับ ก็ดูนะครับผมนะ ก็ตีไวอยู่นะครับ นี่ไงนะครับ ก็ติดหน้าจอแถบนี้จนได้นะครับ โอ้โห หายละ มา มาดูต่อนะครับผมนะ นี่ก็เร็วอยู่นะครับ นี่เลยนะครับ อาจจะแหลกๆบ้างนะครับ พอดีโทรศัพท์ผมไม่ค่อยแรงนะ เออ อาจจะแหลกๆบ้างนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูดูดผลนะครับผมนะ ไป มาดูกันนะครับผมนะว่าจะได้ผลอะไรนะ นี่ก็ให้เราไปดูด้านซ้ายนะครับผม Devil Fruit นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้เนี่ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนฆ่าวะ แป๊บแป๊บแป๊บ เออผมลืมบอกไปนะครับนะ สคริปต์ตัวนี้มันก็จะวิ่งไวด้วยนะครับ นี่ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมี ไฟฟ้านะ นี่อย่างนี้เลย แต่ของผมก็จะแหลกๆหน่อยนะครับ ไปมาดูดูดผลเลยนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมนะ เลื่อนลงไป เลื่อนลงไปนะครับ อัน อันข้างล่างสุดเลยนะครับ ติ๊กไปเลยนะครับ แปลว่าตรงนี้ไม่มีผลนะครับ โอ้ ตกตกน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยว แปลว่าตรงนี้ไม่มีผลนะครับ นี่วิ่งอย่างไวเลยครับผมนะ สคริปต์ตัวนี้นะ นี่ โอ้โห เราจะเร็วขนาดนี้นะครับ เอาใหม่นะครับผมนะ ปึ๊บ แปลว่าไม่มีผลนะครับผมนะ แถวๆนี้นะ ก็ ผมเคย ลองดูนะผมนะ ก็ได้ตอนพวกผลไม้อะไรอย่างนั้นนะครับผมนะ เออ ก็ ก็ไปลองใช้กันได้นะครับนะ ถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะ ผมก็อ่านคอมเมนต์อยู่นะครับ เออ ถ้างั้น คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ